ลอตเตอรี่ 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 หวยหวย
นี่ก็วันนี้ก็มาเที่ยวเที่ยวเที่ยว วันนี้ก็มาเที่ยวควานช้างด้วยครับ ที่อยุธยา เนี่ยฮะช้างที่ มีงาที่สวยงามมาก และนักท่องเที่ยวก็ รุมล้อมถ่ายรูปกัน นะครับวันนี้นายเกษตรก็เลยเก็บภาพ บรรยากาศสวยๆนะฮะ มาให้แฟนๆมาให้เพื่อนๆได้ รับชมกัน นะครับดูครับดูความสง่างาม นะครับ เอฟ ซี คนไหนนะอยากมาเที่ยว ก็ลองมานั่งดูครับนั่งช้างนี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะใครได้ใครมีโอกาสได้นั่งช้างนี่ถือว่าถือว่าโชคดีมาก นะครับ เรียกว่าสง่าผ่าเผยนะ ชีวิต จะยิ่งใหญ่เหมือนช้างหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ความเชื่อ นะครับ นะครับ นะครับทางหัวหน้าน่าจะเรียกแล้วแหละ ช้างเชือกนี้น่าจะชื่อว่าเฉาก๊วย นะครับ ไปแล้วครับ